ครับ ผมนายสุบรรณอันทินทา อยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าสองตำบลลุงประดูอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเป็นศูนย์เครือข่ายศพกดีเด่นระดับจังหวัดนครราชสีมา การเลี้ยงปศุสัตว์ผมเริ่มต้นจริงจังมาตั้งแต่ปีห้าสิบครับก็เมื่อก่อนนี้เลี้ยงปล่อยทุ่งพอได้มารับคำแนะนำจากทางด้านปศุสัตว์ท่านมาแนะนำให้เลี้ยงแบบปานีตคือเลี้ยงแบบขังแบบปานีตตอนนี้ก็มีโคเนื้อสามสิบตัวกระบือห้าตัวแพะเจ็ดสิบห้าตัวสุกรยี่สิบสี่ตัวไก่พื้นเมืองสองร้อยห้าสิบตัวไก่ไข่สามสิบตัว การอบรมภายในศูนย์ก็มีกิจกรรมหลายอย่างมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านการปลูกพืชอาหารสัตว์การทำอาหารแบบลดต้นทุนมีการถ่ายทอดการเลี้ยงแพะเลี้ยงไก่พื้นเมืองเลี้ยงโคเนื้อตอนนี้ก็มีคนเข้ามาศึกษาดูงานปีหนึ่งก็ตกประมาณห้าร้อยรายครับจุดเด่นของศูนย์ก็คือทำเกษตรผสมผสานปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ตามหลักวิชาการซึ่งจะให้ผลผลิตดีการป้องกันโรคมีการทำวัคซีนทุกหกเดือนมีการดูแลในเรื่องสุขาภิบาลเป็นอย่างนี้ตามหลักของกรมปศุสัตว์ครับ นี่เป็นหมูหมูป่าทางด่วนครับซึ่งรับมา สิบเจ็ดตัว แล้วก็แบ่งสมาชิกอีกสี่ราย ผมเป็นเป็นรายที่ห้าอันนี้ก็มาออกลูกได้หนึ่งรุ่นแล้วครับนี่ลูกเขาครับตัวผู้เขาทำหมันแล้วเราก็เลี้ยงไว้เอามูลเขามาทำเป็นปุ๋ยครับเราไม่ฆ่า เรา จะเลี้ยงคือตามทางที่เขาให้มาก็สัญญาว่าเราจะมาขยายพันธุ์ให้สมาชิกไปเรื่อยๆ เราจะไม่ขายครับผมเราก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ในด้านหมูหลุมครอบครัวใช้อาหารธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมครับผม ทางศูนย์เราก็ใช้ บอระเพ็ด เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านรักษา ไก่ครับแก้หวัดทำให้เขากินอาหารดีเราแช่น้ำทุกเจ็ดวันแล้วก็เปลี่ยนออกการที่ไก่ได้กินบอระเพ็ด ก็สังเกตได้ครับไก่เขาสิร่างกายแข็งแรงแล้วก็กินอาหารเก่งบ่บ่เป็นโรคบ่เป็นหวัดครับผมวิธีการใช้บอระเพ็ดก็สับเป็นท่อนๆแล้วก็ทุบแล้วก็แช่น้ำให้ให้ไก่ให้ไก่เขากินครับผมแบบแบบนี้ครับเราแช่น้ำนะครับ เน้นลงไปในล่างนี่ก็ ต้องเปลี่ยนทุกทุกเจ็ดวันครับอันนี้พามาดูแปลงหญ้าครับ ซึ่งแปลงหญ้าเราก็ มีมีหลายหลายสายพันธุ์ซึ่งเราจะ ปลูกเพื่อขยายพันธุ์แจกจ่ายให้กับสมาชิก ผู้ที่สนใจ จะทำแปลงหญ้าว่าหญ้าอันไหนเหมาะสำหรับพื้นที่ ของเราเราปลูกเป็นสาธิตให้ให้ดูครับ ครับท้ายนี้ผมขอขอบคุณ กรมปศุสัตว์ ที่ทำให้ ผมและครอบครัว มีการเป็นอยู่ดีขึ้นและก็ มีอาชีพที่มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมบุญเลิศนามดิษฐ์ปศุสัตว์อำเภอห้วยแถลง ขออนุญาต นำเรียนเกี่ยวกับ ภารกิจในด้านปศุสัตว์ ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรหรือศพกที่อำเภอห้วยแถลงสำหรับภารกิจของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอห้วยแถลงที่ได้ร่วมกับศพกของคุณสุบรรณก็คือการส่งเสริมให้คุณสุบรรณมีความเข้มแข็งและเป็นตัวแทนของกรมปศุสัตว์เป็นศูนย์เรียนรู้ซึ่งทางราชการจะเข้ามาส่งเสริมมีข้อจำกัดทั้งในเรื่องของงบประมาณข้อจำกัดในเรื่องของเวลาศพกจึงเป็นกุญแจหรือเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่อำเภอห้วยแถลงเพราะในศพกแห่งนี้จะมีศูนย์การเรียนรู้มีฐานการเรียนรู้เรื่องปศุสัตว์ครบเกือบทุกเรื่อง ซึ่งเป็นความโชคดีของศพกอำเภอห้วยแถลงที่จะเน้นหนักในเรื่องของปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นงานส่งเสริมการเลี้ยงโค-กระบือแพะแกะไก่พื้นเมืองสุกรพื้นเมืองคุณสุบรรณซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์ศพกนะครับผ่านการอบรมจากทั้งกรมปศุสัตว์และหน่วยงานในสังกัดกรมปศุสัตว์ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงกอรมนหน่วยงานของพัฒนาการอำเภอเกษตรอำเภอทุกเรื่องนะครับซึ่งมีความพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่จะเข้ามาดูมาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการเลี้ยงสัตว์และที่สำคัญคือเกษตรกรกับเกษตรกรได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้กันทำให้เกิดความสนุกในการเรียนรู้และก็ค่อยๆเรียนรู้ไปคุณสุบรรณมีศักยภาพเป็นอย่างสูงที่จะให้ความรู้และเป็นตัวแทนของกรมปศุสัตว์ร่วมไม้ร่วมมือกันกับหน่วยงานกรมปศุสัตว์ในการพัฒนาการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่อำเภอห้วยแถลงต้องขอขอบคุณศพกสุบรรณฟาร์มแห่งนี้ที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของทางราชการและให้ความร่วมไม้ร่วมมือด้วยดีมาตลอดกว่าสิบปีครับขอบคุณมากครับ